อัปเดต 7 มือถือรุ่นใหม่น่าใช้ประจำเดือนกรกฎาคม 2025 มีตั้งแต่ตัวสุดคุ้มราคาประหยัดจนไปถึงตัวท็อป หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดซื้อมือถือใหม่โดยที่ยังไม่รู้เทรนด์ตอนนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เฟซมาสรุปให้ กดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันค่ะ แวะพักชมโค้ดลับกันสักครู่ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถจะซื้อ gaming gear ผ่าน Advice และได้ส่วนลดไปเลย 5% จะ Mechanical Keyboard Hall Effect Keyboard เมาส์หูฟังรุ่นไหนก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้ เพียงแค่เป็น gaming gear วิธีใช้โค้ดก็แสนจะง่าย ก่อนจะกดชำระเงินกรอกโค้ด FreshZ ตรงนี้ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 5% ซึ่งโค้ดนี้สามารถใช้ได้บนเว็บไซต์ Advice เท่านั้นนะคะ และนอกเหนือจากนี้ทาง Advice ก็ยังมีโปรพิเศษอีกมากมาย ทั้งในฝั่งของคอมพิวเตอร์ มือถืออุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถไปช็อปกันได้แล้วที่ advice.co.th และอย่าลืมใช้โค้ด FreshZ กันเยอะๆนะ เริ่มกันรุ่นที่ 1 กับ Honor 400 Series ตัวคุ้มค่ามาแรงสุดในช่วงกลางปี 2025 หันไปทางไหนก็มีแต่คนบอกว่าเนี่ยแหละสเปคตัวคุ้ม โดยตอนนี้มีการเปิดตัวมาถึง 3 รุ่นนะคะ เริ่มจาก Honor 400 5G ได้แรม 12 GB ROM 512 GB ในราคา 14,990 บาท Honor 400 Lite 5G ได้แรม 12 GB ROM 256 ราคา 8,999 บาท และ Honor 400 Pro 5G ได้แรม 12 GB ROM 512 GB ในราคา 19,990 บาท เท่าที่เฟซไปศึกษาข้อมูลมาบางคนเนี่ย ถึงกับให้คำนิยามว่าน่าสนใจกว่า Samsung A56 และ Xiaomi Note 14 Pro Plus ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ราคาใกล้เคียงกันกับรุ่นตัวธรรมดา แต่จะน่าสนใจตรงส่วนไหนบ้าง ไปเริ่มดูสเปคหน้าจอกันค่ะ ขนาดหน้าจอของ Honor 400 และ Honor 400 Pro จะได้อยู่ที่ 6.55 นิ้ว แต่ตัว Honor 400 Lite จะได้อยู่ที่ 6.7 นิ้ว ชนิดหน้าจอของทั้ง 3 รุ่นเหมือนกันได้เป็น AMOLED Refresh Rate ก็เท่ากัน 120 Hz ส่วนจุดที่แตกต่างตัว Honor 400 Lite อาจจะได้ความสว่างหน้าจอน้อยกว่ารุ่นอื่นๆ อยู่ที่ 3,500 nit แต่รุ่นธรรมดาและรุ่น Pro ได้ถึง 5,000 nit หากเอาไปใช้งานกลางแจ้ง รุ่นธรรมดาและรุ่น Pro จะน่าสนใจมากกว่า มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับมาด้วย Magic OS 9 ส่วนของ CPU แต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างกันออกไป เริ่มจากรุ่น Honor 400 ธรรมดาจะได้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 Honor 400 Lite เป็น MediaTek Dimensity 7025 Ultra และ Honor 400 Pro เป็น Snapdragon 8 Gen 3 และที่เปิดตัวมาเป็นไฮไลท์สำหรับรุ่นนี้ก็คือเรื่องของกล้องหลัง อย่างตัว Honor 400 ธรรมดาจะได้กล้องหลัง 2 ตัว main หลักถึง 200 ล้านพิกเซล และยังมีกล้อง ultra wide 12 ล้านพิกเซล แต่ในขณะที่รุ่น 400 Pro จะได้ถึง 3 ตัว main หลัก 200 ล้านพิกเซล tele 50 ล้านพิกเซล และ ultra wide 12 ล้านพิกเซล คิดว่ารุ่น Pro เนี่ยกล้องค่อนข้างจะสุดมากๆ และรุ่นสุดท้ายกับ Honor 400 Lite อันนี้ด้วยความที่เป็นราคาประหยัดอะเนาะ แต่ก็ไม่น้อยหน้านะ เพราะให้กล้อง main หลักมา 108 ล้านพิกเซล แล้วมี ultra wide อีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนของกล้องหน้ารุ่น Pro จะได้เป็น 2 ตัว 50 ล้านพิกเซล กับ 2 ล้านพิกเซล Honor 400 ก็จะ drop ลงมาเหลือแค่ตัวเดียวด้วยความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วน Honor 400 Lite เหลือเพียงแค่ 16 ล้านพิกเซล ไปดูกันต่อที่ระบบชาร์จค่ะสำหรับ Honor 400 และ Honor 400 Pro จะได้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100%ใน 39 นาที แต่ส่วนของ 400 Lite จะได้ drop ลงมาเหลือเพียงแค่ 5,230 มิลลิแอมป์รองรับ Super Charge อยู่ที่ 35 วัตต์ อีกหนึ่งจุดในด้านการใช้งานที่เฟซอยากให้ทุกคนได้รู้ก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น ทั้ง 3 รุ่นมีการกันน้ำที่แตกต่างกัน อย่าง Honor 400 Lite จะรองรับเพียงแค่ IP65 Honor 400 ขยับขึ้นมาเป็น IP66 ส่วน Honor 400 Pro จะได้ถึง IP68 69 ถ้าเกิดใครจะเอาไปวิ่ง Grab รับส่งอาหารเนี่ย อาจจะต้องไปตัว Honor 400 Pro น่าจะตอบโจทย์มากกว่า โดยสรุปแล้วสำหรับ Honor 400 Series ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟน mid-range ที่ให้ราคาใกล้กับ flagship ในราคาย่อมเยาเหมาะกับคนที่ต้องการมือถือหน้าจอกำลังดี ใช้งานถ่ายรูปชาร์จเร็ว แล้วก็ยังรองรับการอัปเดตระยะยาว ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วทั้ง 3 รุ่น หากใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ที่มุมซ้ายล่างค่ะ รุ่นที่ 2 Nothing Phone CMF Phone 2 Pro มือถือดีไซน์สุดอินดี้ไม่เหมือนใคร เพราะรุ่นนี้เราสามารถจะไขน็อตปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวฝาหลังต่างๆ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม เช่นเลนส์กล้องขาตั้งมือถือสายคล้อง มีของเล่นมาเพียบ โดยตอนนี้ราคาที่เปิดตัวมาจะได้แรม8 กิกรอม 256 ในราคา 9,999 บาท โดยสเปคหน้าจอจะมาในขนาด 6.7 นิ้ว ชนิดจอเป็น Super AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ความสว่างสูงสุดทำได้ 3,000 nits ระบบ OS เป็น Android 15 และครอบทับด้วย Nothing OS 3.2 ตอนใช้งานบอกเลยว่าอย่าง clean CPU เป็น MediaTek Dimensity 7300 Pro กล้องหลังให้มา 3 ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซล Telephoto 50 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าได้ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุด 4K 60 เฟรม แบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ ส่วนการรองรับในด้านอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นตัว Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 น้ำหนักตัวเครื่อง 198 กรัม กันน้ำกันฝุ่น IP54 ลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็มีผลทดสอบจาก Antutu Benchmark มาได้อยู่ที่ 711,900 คะแนน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นค่าที่สูงอะไรมากมาย แต่มันก็เพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบการดีไซน์อินดี้จากทาง Nothing แค่พกขึ้นมาก็รู้แล้วว่าคนนี้เนี่ยหลงใหลในการดีไซน์ขนาดไหน หากใครสนใจสามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วค่ะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้ แล้วเหมือนตอนนี้เขาจะมีโค้ดลดพิเศษจากทาง YouTube Shopping Tag ด้วย จะได้เท่าไหร่ก็ลองกดไปดูกันได้เลย ต่อมา POCO F7 Series สมาร์ทโฟนคู่ฟัดตัวใหม่ของ iQOO Neo 10 จะมาสู้ได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเฟซมันเล่าสเปคให้ฟังอีกที แต่สำหรับบางคนก็รู้สึกว่าตระกูล POCO F7 เนี่ยดีไซน์หรูกว่าเยอะ โดยเฉพาะการดีไซน์ตัว Cyber Silver Edition อันนี้เฟซโคตรชอบ โดยการเปิดตัวมาจะมีอยู่ประมาณ 3 รุ่นหลักๆนะคะ เริ่มจาก POCO ธรรมดาได้แรม 12 กิก ROM 512 กิกในราคา 14,999 บาท ขยับขึ้นมาเป็น POCO F7 Pro ได้แรม 12 GB ROM 512 GB ในราคา 17,990 บาท และตัวท็อปสุดอย่าง F7 Ultra ตัวเริ่มต้นแรม 12 GB ROM 256 GB ในราคา 29,990 บาท และขยับเพิ่มแรมอีกนิดนึง เป็นตัว 16 GB ROM 256 GB ในราคา 22,990 บาท ในส่วนของสเปคที่เฟซจะมาเล่ากันก็จะขอหยิบเป็นตัว POCO F7 ธรรมดามาเล่าเป็น main หลักนะคะ เพราะคิดว่าน่าสนใจมากๆกับ rate ราคาเริ่มต้นตัวนี้ ขนาดหน้าจอได้ 6.83 นิ้ว ชนิดจอเป็น AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ความสว่างสูงสุด 3,200 nit ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย HyperOS 2 ไฮไลท์สุดๆก็คือตัว CPU เป็น Snapdragon 8s Gen 4 ดูจากการ test เล่นเกมมาเล่นเกมทั่วๆไปไม่ได้หนักหน่วงมาก อันนี้ทำได้ดีเลยค่ะ ต่อมาเรื่องของกล้องหลังจะได้อยู่ 2 ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าได้ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 4K 60 เฟรม เรื่องของแบตเตอรี่หากเอาไปเทียบกับ iQOO Neo 10 อาจจะด้อยกว่านิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะตัวนี้ได้แบตถึง 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 90 วัตต์ ก็ถือว่ายังเป็นสเปคที่ชาร์จเร็วอยู่ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ จะรองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 เสถียรแน่นอน น้ำหนักตัวเครื่อง 185 กรัม สามารถกันน้ำกันฝุ่น IP68 ตัวลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ อันนี้แค่รุ่นตัวเริ่มต้นนะคะ ถ้าเกิดใครมีงบมากกว่านี้ก็สามารถขยับไปตัว Pro Ultra กันได้ แต่ส่วนตัวเฟซก็รู้สึกว่าธรรมดาเนี่ยคุ้มค่าแล้วหากใช้พวกโค้ดลดเพิ่มเติม อาจจะลงไปเหลือแค่ประมาณ 12,000 13,000 ได้เลยสำหรับเพื่อนๆคิดว่าตัวนี้สามารถจะฟัดกับ iQOO Neo 10 ได้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ รุ่นต่อมา vivo X200 FE อีกหนึ่งมือถือขนาดเล็กแต่สเปคระดับเรือธงที่เน้นชูโรงเรื่องของกล้องพัฒนาร่วมกับแบรนด์ชั้นนำอย่าง ZEISS มองแวบแรกเนี่ยการดีไซน์คล้ายๆกับ iPhone 16 เลยนะคะ อย่างเช่นการวางกล้องโทนสีอะไรต่างๆ แต่มันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะทุกคน โดยราคาที่เปิดตัวมาสำหรับ vivo X200 FE ได้แรม 12 GB ROM 512 GB ในราคา 24,999 บาท เริ่มสเปคหน้าจอเป็นขนาด 6.31 นิ้ว ชนิดจอ AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus และความสว่างสูงสุดทำได้ 5,000 nits ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย FunTouch 15 เท่าที่ไปหาข้อมูลมาตัวนี้รองรับการอัปเดตในอนาคตได้ Android ถึง 3 เวอร์ชันและก็ความปลอดภัยถึง 4 ปี CPU ด้านในเป็น MediaTek Dimensity 9300 Plus มาถึงไฮไลท์เรื่องของกล้องหลังได้ถึง 3 ตัว main หลัก 50 ล้าน Telephoto 50 ล้าน และ Ultra Wide 8 ล้าน พอมาเป็นแบรนด์นี้ปุ๊บ เรื่องการถ่ายรูปแทบไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ งานดีอยู่แล้ว ส่วนของกล้องหน้าก็ได้ความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 4K 30 เฟรม แบตเตอรี่ความจุ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 90 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100% ใน 57 นาที ส่วนการรองรับด้านอื่นๆ ตัวนี้เป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่อง 186 กรัม กันน้ำกันฝุ่นได้ IP69 มีลำโพงคู่สเตอริโอ เอามาเป็น choice ตัวเลือกกับคนที่ชอบ vivo X200 กันอยู่แล้ว แต่อยากได้ราคาที่เบาลงมาหน่อย ไซส์เล็กๆ จับถือง่าย เรื่องของคุณภาพกล้องก็ไม่ได้drop กว่าตัวอื่นๆเลย หากใครสนใจเฟซแปะพิกัดของ vivo X200 FE ไว้ให้ที่มุมซ้ายล่างแล้วไปดูกันได้ค่ะ รุ่นที่ 5 iQOO Z10 5G มือถือที่เฟซอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเรื่องของแบตอึดใช้งานทั่วไปได้ดีจอใหญ่ๆหน่อย แล้วมาใน rate ราคาแค่ 19,000 บาท ได้แรม 12 กิก ROM 256 กิก เริ่มจากสเปคหน้าจอเป็นขนาด 6.77 นิ้ว ชนิดจอ AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR และความสว่างสูงสุดทำได้ 5,000 nits ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย FunTouch 15 CPU Snapdragon 7s Gen 3 ส่วนของกล้องหลังให้มา 2 ตัว main หลัก 50 ล้าน แล้วก็ depth อีก 2 ล้าน ตัวกล้องหน้าได้ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น 4K 30 เฟรม มาถึงไฮไลท์ความจุแบตเตอรี่ได้ถึง 7,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว Flash Charge 90 วัตต์ ได้ทั้งชาร์จไว ความจุแบตเยอะๆ เล่นทั้งวัน แบตมือถือก็ยังเหลือๆ เรื่องของการรองรับด้านอื่นๆนะคะ ตัวนี้เป็น Wi-Fi 5 Bluetooth 5.2 น้ำหนักตัวเครื่อง 199 กรัม กันน้ำกันฝุ่น IP65 แต่ข้อควรรู้ของรุ่นนี้คือตัวลำโพงได้เป็นลำโพงเดี่ยว แต่มาพร้อมกับระบบเสียง surround ไม่มี NFC แล้วก็ไม่ได้รองรับ micro SD card เพิ่ม ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนแล้วว่ารุ่นนี้จะเหมาะสมไหม หลักๆสำหรับ iQOO Z10 5G ที่เฟซคิดว่าน่าจะแนะนำได้ก็จะเป็นเรื่องของแบตอึด ใช้ดูหนังฟังเพลงจอใหญ่ๆหน่อย สามารถใช้เล่นเกมได้ แต่ว่าตัวกล้องฟีเจอร์เสริมอื่นๆ อันนี้อาจจะยังไม่ได้ให้คะแนนเต็มนะคะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ iQOO Z10 5G มาถึงในรุ่นที่ 6 กับ Oppo Reno 14 5G Series งานเขาเพิ่งจัดไปได้ไม่นาน แต่ว่าเล่นใหญ่อลังการมากๆ พาน้องมินนี่มาเป็นพรีเซนเตอร์ซะเลย โดยการเปิดตัวมาจะมีถึง 3 รุ่นให้เพื่อนๆได้เลือกกัน เริ่มจากรุ่นราคาเบาสุดกับ Oppo Reno 14 F 5G ได้แรม 12 GB ROM 512 GB ในราคา 14,999 บาทกระเถิบขึ้นมาเป็นตัวกลางอย่าง Oppo Reno 14 5G RAM 12 GB ROM 512 GB ในราคา 18,999 บาท และตัวท็อปสุดอย่าง Oppo Reno 14 Pro 5G ได้ RAM 12 GB ROM 512 GB ในราคา 24,999 บาท เริ่มจากสเปคหน้าจอนะคะ ทั้ง 3 รุ่นจะมีสเปคที่ใกล้เคียงกันต่างกันแค่บางจุด อย่างตัวรุ่น Pro และรุ่นธรรมดาจะได้ขนาดหน้าจอเป็น 6.59 นิ้ว แต่ของตัว Reno 14F จะได้เพียงแค่ 6.57 นิ้ว ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED เหมือนกัน Refresh Rate 120 Hz ระบบ OS เป็น Android 15 ครอบทับมาด้วย Color OS 15 ส่วนของ CPU เริ่มจากรุ่นเริ่มต้นอย่าง Reno 14F จะเป็น Snapdragon 6 Gen 1 ขยับมารุ่นกลาง Oppo Reno 14 5G เป็น MediaTek Dimensity 8350 และรุ่นตัวท็อปตัว Pro เป็น MediaTek Dimensity 450 สำหรับจุดเด่นของ Oppo Reno 14 ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมาถึง 3 ตัวในทุกรุ่น แต่ความละเอียดในแต่ละเลนส์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ตัว Reno 14F จะได้ main หลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านใครเถิบมารุ่นธรรมดาจะได้ main หลัก 50 ล้าน Telephoto 50 ล้าน และ Ultra Wide เพียงแค่ 8 ล้าน สุดท้ายรุ่น Pro สุด อันนี้คุ้มค่ามากๆก็คือได้ 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 เลนเลย นอกจากจะเก็บเรื่องรายละเอียดภาพได้ดี ครั้งนี้เขายังมาเน้นเรื่องของ AI อย่างเช่นตัว AI Flash ถ่ายภาพด้วยแฟลชสว่าง คมชัด เรื่องของการซูมไกลต่างๆ สายถ่ายภาพตัว Pro ตัวธรรมดาตอบโจทย์มากๆนะคะ ลองดูคุณภาพภาพกันได้ และการถ่ายวิดีโอรองรับสูงสุดเป็น 4K 60 เฟรม ส่วนของความจุแบตเตอรี่ Reno 14F และรุ่นธรรมดาจะได้ความจุ 6,000 มิลลิแอมแต่หากเป็นรุ่น Pro จะได้ความจุ 6,200 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวเริ่มจากรุ่น F จะได้เป็น 45 วัตต์ รุ่นธรรมดา 80 วัตต์ และรุ่น Pro รองรับถึง 80 วัตต์ และก็ได้ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ด้วย ครั้งนี้ที่เปิดตัวมาหลายๆคนก็บอกว่ากล้องเขาเนี่ยจึ้งจริง แฟลชเจ๋ง น่าใช้ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใน rate ราคาหมื่นกลางๆ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วครบทั้ง 3 รุ่นเลย ใครสนใจไปสั่งซื้อกันได้ มาถึงตัวสุดท้ายตัวที่ 7 ของเรากับ Samsung Galaxy Z Fold 7 ปีนี้ก็ยังเล่นใหญ่ตามสไตล์ Samsung เหมือนเดิม เฟซละชอบงานโฆษณาของเขามากๆนะคะ ที่พาพี่จองคันเลน พาหมีเนย พาน้องเอบิเกลมา เป็นการรวมตัวที่น่ารักมากๆ จริงๆ แล้วนอกจากตัว Galaxy Z Fold 7 เขาก็ยังมี Z Flip ออกมาด้วยเหมือนกันนะ แต่ในคลิปนี้เฟซขอเน้นไปที่ตัว Z Fold 7 ก่อนค่ะ เรื่องของการดีไซน์เอาที่เด่นๆ เลยก็จะเป็นเรื่องความบาง รอบนี้บางมากจริงๆ ใครที่ยังมองว่ารุ่นนี้เนี่ยพกพายากไม่น่าพกพาขนาดนั้น รู้สึกอาจจะหนักได้ คิดว่าครั้งนี้เขาแก้โจทย์มาให้คุณได้ดีมากขึ้นแล้ว แต่อย่างที่รู้ๆก็คือไม่มีปากกา S Pen แล้วนะ ก็คือตัวเครื่องบางลงแต่ว่าตัดฟีเจอร์ S Pen ออกไป เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันบ้างค่ะ ก็มาแบบจุกๆเหมือนเดิม ตัวเริ่มต้นได้แรม 12 กิก ROM 512 กิกในราคา 67,900 บาท ถ้าอยากมาความจุมากขึ้นเป็นแรม 16 กิก ROM 1 เทราไบต์ราคา 72,900 บาท ขนาดหน้าจอก็จะมีขนาดใหญ่ถึง 8 นิ้ว ถ้าพับแล้วก็จะเหลือ 6.5 นิ้ว ชนิดจอเป็น Dynamic AMOLED Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ความสว่างสูงสุด 2,600 nit ระบบ OS ใหม่ล่าสุดอย่าง Android 16 ครอบทับมาด้วย One UI 8 CPU Snapdragon 8 Elite ค่ะทุกคนเร็วแรงสะใจ ส่วนของกล้องหลังอะเอาให้มันสมกับตัว flagship ได้ main หลักถึง 200 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล และเลนส์รองอีก 10 ล้านพิกเซล ส่วนของกล้องหน้าได้ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุด 8K 30 เฟรม ตัวแบตเตอรี่รู้สึกว่าอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะสำหรับบางคนอยู่ที่ 4,400 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวแค่ 25 วัตต์ ส่วนการรองรับอื่นๆ ก็จะเป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 น้ำหนักตัวเครื่อง 215 กรัม ถือว่าไม่เยอะมากนะทุกคน รองรับการกันน้ำกันฝุ่น IP48 ลำโพงคู่สเตอริโอ อันนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูลสรุปสำหรับตัว Samsung Galaxy Z Fold 7 เท่านั้น ด้านของการใช้งานตอนนี้มีพี่ๆสื่อหลายๆคนเอามารีวิวให้ดูกันแบบจัดหนักจัดเต็มเรียบร้อยแล้ว ลองไปตัดสินใจกันดูว่า rate ราคาประมาณนี้เพื่อนๆจะใช้คุ้มหรือเปล่า หากใครเป็นสายเอกสารทำงานหนักๆต้องใช้หลายจอ รวมไปถึงว่ายังมีเรื่องของ AI ด้วย part ของฝั่ง Samsung ก็ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ และนี่ก็จะเป็นมือถือรุ่นใหม่ทั้ง 7 รุ่นที่เราหยิบมาอัปเดตกันในช่วงเดือนกรกฎาคม ถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปิดตัวมือถือเยอะมากๆ แล้วก็เป็นระดับ flagship น่าสนใจทั้งนั้น เพื่อนๆชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ และคิดว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยอาจจะมีรุ่นอื่นเปิดตัวอีกนิดหน่อย ก็เดี๋ยวไวเฟสจะอัปเดตไว้ให้ใต้คลิป ยังไงก่อนจากกันไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปอัปเดตหน้า วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย